เข้ามาเพิ่มอีกแล้วนะครับสำหรับ Honda HRV นะ Crossover คันนี้นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับนะรถปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ฮะ ออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยล้านหกหมื่นนะครับ คันนี้เนี่ยบอกได้เลยหายไป สี่แสนกว่าบาทนะนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ กับเลขไมล์ปัจจุบันนะครับ ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนกิโลนะครับ รถเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ตลอดต่อเนื่องนะครับ ไม่มีขาดนะ และที่สำคัญนะครับ เอ่อเขาไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมไม่เคยกลับสี ไม่เคยติดแก๊สมาแน่นอนนะครับ ได้เป็นตัว อี แอล นะครับ เรามาชมสภาพตัวรถไปพร้อมกันเลยนะ ไฟหน้านะครับ นี่ฮะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้นะ โคมไฟแท้เดิมนะ แอล อี ดี นะครับ Daytime Running Light มีมาให้หมดนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้านะโครเมียมนะครับ โลโก้ใสๆนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีแปะ ไม่มีขี้กากขี้เกลื่อนนะครับ ซ้ายขวานะ ได้แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับ นี่ฮะ แม็กอัลลอย two-tone นะครับ เป็นหน้าดำปัดเงานะเอ่อขอบ สิบเจ็ด นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ยางผมเปลี่ยนให้ใหม่นะ เป็นดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับนะนี่ฮะสภาพตัวรถนะไม่มีเอ่อร่องรอยขีดข่วนรอยบุบเลยนะครับ ลูกค้านะกับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนโลนะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ย สี่แสนห้าหมื่นนะครับอ่ะ ชมกันต่อนะครับนี่ฮะไฟเลี้ยวข้างหูกระจกก็มีมาให้นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับเอ่อเป็น smart keyless นะครับนะ เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะ ผมพาชมด้านนอกก่อนนะครับนี่ฮะ รถสวยใสนะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับล้อแม็กไม่มีคูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทนะยางเปลี่ยนให้ใหม่นะซุ้มล้อแท้เดิมโรงงานนะครับ ด้านท้ายนะฮะลูกค้านะครับ นี่ครับ เป็นรถปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ จดทะเบียนปี ยี่สิบ นะ ได้เป็นสีดำนะครับ ด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีกล้องถอยหลังให้นะครับ นะนี่ ใต้ บนทะเบียนนะครับ เห็นไหม นะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูกล้องถอยด้วยก็ได้นะฮะโลโก้ HRV นะครับ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC มาเรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวเนาะพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับ ไฟเบรกตรงที่สามนะครับนี่ เสาอากาศนะ shark fin นะครับ เป็นครีบฉลามแล้วนะครับ นะฮะด้านท้ายนะมีปัดน้ำฝนหลังที่ฉีดน้ำฝนนะครับ พร้อมกับไล่ฝ้าหลังมาเรียบร้อยเนาะกระจกแท้เดิมโรงงานด้วยนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวผมพาชม ตัวด้านหน้าก่อนนะครับ ห้องเครื่องนะครับว่าสภาพสวยใสขนาดไหนเนาะนะครับ นี่ที่เปิด สักครู่นะครับ ลูกค้านะ ผมเปิดให้ดูชมไปพร้อมกันนะครับ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะครับ รถเอ่อ เข้ามาหมาดๆได้สัก สามวันนะ นี่ก็มารอ คิว ซี อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะตั้งขายได้ละนะครับ อ่ะ สภาพตัวรถ นะครับ สภาพภายในห้องเครื่องนะครับ โดยรวมเนาะนะให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ นี่ครับ ไม่มีร่องรอยการ เปลี่ยนหรือทำอะไรนะครับ น็อตเดิมนะฝากระโปรงนะครับ เห็นไหมผมเคยพยายามให้ลูกค้าเห็นซอกทุกมุมนะครับ เหมือนมาดูรถด้วยตัวเองเลยนะ นี่หัวน็อตนะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ นี่ตัวเอ่อ จะเป็นตัวกันน้ำฝนนะครับ หุ้มมาให้อยู่ครบทุกจุดนะครับ ลูกค้านะแผ่นกันความร้อนนะครับ สติ๊กเกอร์มอกนะครับ เดิมนะ นี่ฮะ ตัวเอ่อ คิว อาร์ code เขายังอยู่นะครับนี่ฮะหัวน็อตนะครับ แท้เดิมนะลูกค้า ได้ไปมั่นใจได้เลยนะครับ ตัวโคมไฟหน้านะก็แท้เดิมนะครับ นี่ลูกค้าโคอิโตะนะ เป็นซัพพลายเออร์ของ Honda นะ เขาจะเก่งเรื่องพวกโคมไฟอยู่แล้วนะ โคมไฟหน้าเนี่ยเขารมดำมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ นี่ครับเป็น metallic นะครับ สภาพห้องเครื่องตัวเครื่องโดยรวมนะลูกค้านี่ฮะ ไม่มี การเปลี่ยนประเก็นการรั่วซึมคราบน้ำมงน้ำมันนะครับ คอยหัวฉีดอยู่ดีอยู่ครบนะครับ มาร์ค คิว ซี แต้มสีนะอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งนะแท้เดิมจากโรงงานนะครับ นี่ฮะ มี เอ บี เอส นะครับแท้เดิมครบทุกอย่างนะลูกค้าไม่มี รั่วซึมนะครับ สายไฟท่อยางนะไม่มีร่องรอยของหนูกัดแทะนะครับ นี่เนาะ นี่ฮะรถเพิ่งเข้านะ นี่รถยนต์รอ คิว ซี หลังชงนะครับรถเพิ่งเพิ่งล้างทำความสะอาดเสร็จเนาะ นะครับ นี่ฮะสภาพโดยรวมนะครับเดี๋ยวผมชมคลิปให้จบนะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องแล้วก็ดูฟังก์ชันภายในอะไรออปชันพร้อมกันนะครับอ่ะมาต่อที่ซุ้มล้อนะครับ นี่ฮะเขาจะมี ซุ้มล้อนะ เดิมของเขาอยู่แล้วนะครับเนี่ยซุ้มล้อไม่คูดไม่เบียดนะไม่มีร่องรอยนะครับไม่ซีดไม่จางเนาะนะครับอ่า นี่ฮะเห็นไหมโช้คเดิมนะนี่มาร์ค คิว ซี แต้มสีเดิมอยู่ครบนะครับ ยางนะ ยางปียี่สิบสี่นะครับดิสเบรกนะครับมีคีบระบายความร้อนให้นะครับ นะฮะตัวล้อแม็กไม่มีคูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทนะได้เป็นแม็กอัลลอยขอบสิบเจ็ดนะครับ ด้านข้างก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ไฟเลี้ยวข้างหูกระจกเป็น แอล อี ดี นะครับ นี่ฮะ เป็น smart keyless นะครับ เนาะไม่ต้องอลงกุญแจนะครับ นี่อ่ะมาชมกันต่อนะครับ ลูกค้า นี่ครับ กระจกนะเป็นออโต้คู่หน้านะครับนะปกติเราจะเห็นเป็นออโต้ตัวเดียวเนาะอันนี้เป็นออโต้คู่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปรับและพับกระจกนะครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนไม่มีจางนะ ด้านข้างตรงนี้เขาจะหุ้ม หนังนะครับ เป็นสีครีมนะ แล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น soft เป็นนุ่มนะ เป็นหนังนะครับเนาะร่องรอยขีดข่วนไม่มีนะครับเนาะใช้งานน้อยมากนะ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่ว่าจดทะเบียนปี ยี่สิบ นะครับ น็อตประตูนะครับ แท้เดิมนะครับ นะนี่นะครับชายบันไดนะ ส่วนมากก็จะมีร่องรอยกัน นี่ก็ นี่ฮะ แทบไม่มีร่องรอยขีดข่วนเนาะเพราะว่าเวลาเท้าเราก้าวขึ้นนะครับ จะมีเห็นร่องรอยนะครับ อันนี้จะเป็นตัว เลขตัวถังนะครับเขาจะไว้ตรงนี้นะ คนขับได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับสี่ทิศทางนะ หน้าหลังแล้วก็พนักพิงได้นะครับ นี่ฮะสติ๊กเกอร์เติมลมยางอยู่นะครับ ก่อนแท้เดิมเนาะน็อตประตูหลังเดิมนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะลูกค้านะ ตัวกระดูกงูนะครับโหแน่น นะนี่ นี่ฮะร่องรอยเม็ดอาร์คนะ อยู่ตั้งแต่ หัวจรดท้ายนะครับ สวยๆใสๆเลย อันนี้ไม่ได้โดนมานะลูกค้าอ่าจะเป็นรอย เขาเรียกอะไรอะรอยคีบนะคีบเอ่อของ robot เวลาเขาที่เขาจะพ่นสีเนาะมันต้องมีตัวหุ่นยนต์มันต้องใช้พื้นที่ในการจับนะครับเขาจะ คีบจับเป็นอย่างนี้นะ ให้สังเกตตัว เอ่อนี่ฮะร่องรอยเม็ดอาร์คอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้ามันโดนชนมาเนี่ย เวลาเข้าอู่ หรือว่าเข้าศูนย์ที่เขาเคาะต้องทำเนี่ยไอ้พวกรอยเม็ดอาร์คพวกนี้มันจะหายมันจะเลือนจะจางนะครับ ก็จะเป็นจุดสังเกตนะ ก็ต้องดูให้ครบทุกสี่บานนะลูกค้านะ โอเค ไปกันต่อนะครับนี่ฮะปิดประตูนะ ประตูไม่มีตกนะ ปิด นุ่มๆหนึบๆเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายนะ มือเปิดเขาอยู่อย่างนี้นะครับ นะ ตรง มันจะไม่อยู่ตรงกับตัว นี่นะเดี๋ยวขึ้นไปเนาะนะครับซ่อนไว้ก็เป็นดีไซน์นะครับ อ่ะด้านท้ายนะครับนี่ฮะ เป็น two-tone นะ สวยงามมากนะตัว อี แอล นะครับ นี่เบาะนะครับ เบาะฟูฟูตึงๆนะครับ ไม่มียุบไม่มีแฟบนะ ไม่มีเปื่อย ไม่มีปริไม่มีแตกนะครับ เนี่ยเบาะสามารถพับได้นะ ทั้งสองฝั่งตัวนี้ก็พับได้นะครับอ่ะผมพับให้ดูเลยดีกว่า นี่ก็จะราบเรียบมาอย่างนี้เลยนะครับ ราบเรียบมาอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูจากด้านท้ายอีกทีนึงนะครับ ด้านท้ายนี่ไฟท้ายนะเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรกนวลตานะ สีจะนวลตานะ ตัวเปิดมือเปิดเนี่ยจะอยู่ใต้โลโก้นะครับ นี่นะครับ อ่านี่นะ เปิดออกมานะครับนี่ฮะฝาท้ายนะมือจับมีนะครับ อ่านี่ฮะพื้นที่ภายในนะครับ จากตรง เอ่อขอบนี่นะ ถึงถึงเบาะคู่หน้าเนี่ยประมาณร้อยเกือบร้อยเจ็ดสิบเซนนะลูกค้ายาวมากนะ กว้างมากนะ เป็น ครอสโอเวอร์ ที่แบบปรับพื้นที่การใช้งานฟังก์ชันได้เยอะนะครับ ลูกค้าแล้วก็ดูดีไซน์เขาฮะ นะฮะออกแนวสปอร์ตดูดีมีพรีเมียมเลยนะ เพราะว่าเอ่อใช้เป็นสีครีมนะ ตัดกับสีดำได้ลงตัวนะครับ ลูกค้า ตรงนี้ก็จะมีเป็นไฟส่องนะครับ เวลาที่เราเอ่อจะเอาสัมภาระด้านท้ายเนาะก็จะมีไฟไฟเปิดส่องให้เราหยิบได้ง่ายนะครับอ่ะมาชมกันนะครับโคมไฟท้ายนะครับ แท้เดิมนะครับนี่นะครับโปยโตะ นะน็อตไม่ขยับนะลูกค้าเห็นไหม นะเม็ดอาร์คนะเรียงเป็นแถวเลย นะครับ นี่ฮะ นี่ฝาท้ายนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ ไม่มีร่องรอยงัดแงะนะครับ ซ้ายขวานะครับ ผมการันตีโครงสร้างให้ด้วยนะ ระบุในสัญญาให้นะครับ ว่ารถสวยงามแท้เดิมนะครับ ไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ ปิดฝาท้ายนะครับ นี่นะฮะ เปิดลงมา นี่นึบๆแบบนี้นะครับ อ่ะ มาชมทางด้านอ่า นั่งหน้า อ่านี่นะครับ มี lane watch นะฮะ ก็คือเตือนจุดอับเวลาจะเอ่อจะถอยเนาะหรือว่าจะจะแซงเปลี่ยนเลนนะครับ นี่มี lane watch ให้ดูนะครับ เป็นเตือนนะ อ่ะนี่ฮะ คู่หน้านะโอ้โห นี่ครับ เบาะฟูๆตึงๆนะ ไม่มีร่องรอยนะครับน็อตแท้เดิมกรเดิมนะครับ แอร์แบ็กแปดใบนะลูกค้านะ ระบบความปลอดภัยหายห่วงเลยเป็นดิสเบรกสี่ล้อแอร์แบ็กแปดใบนะครับ มาดูฟังก์ชันภายในกันบ้างดีกว่านะ กุญแจนะครับ แจเป็นรีโมทนะอย่างนี้ นี่นะอ่ะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องแล้วก็ดูออปชันภายในพร้อมกันนะครับ นี่นะฮะเปิดมาก่อนเลยนะ มีตัวการลื่นไถลนะครับให้นะครับ โหมด Eco Mode นะครับโหมดประหยัดน้ำมันก็มีมาให้ รองรับน้ำมันได้ถึง อี แปดห้า นะนี่ฮะดูดูตัวดีไซน์เขานะช่องแอร์เห็นไหมฮะ นะดีไซน์ออกมาได้ดีนะ ถ้าดำทึบหมดเนี่ยก็อาจจะ ดู ทะมึนทะมึนหน่อยเนาะทึบๆหน่อยนะครับ แต่นี่เขามีดีไซน์เป็นตัวสีครีมเป็นหนังนะครับ soft นะนี่ฮะตัว Lane Watch การใช้งานง่ายมากนะ กด นะครับ กดแค่ตรงปลายก้านไฟเลี้ยวนะครับอ่ะพวงมาลัยนะสามก้าน multifunction นะครับอ่าทำอะไรได้บ้างนะ มี cruise control ให้นะครับนี่นะครับนี่ cruise control นะครับ นี่ reset อยู่นี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ใช้กับร่วมกับหน้าจอแท้เดิมโรงงานนะจอเป็น touch screen นะครับ อ่ะเกียร์เป็นแบบออโต้แถวตรงนะครับ โอเค มีเบรกมือนะครับ มีออโต้โฮนะครับ <coughs> ฐานเกียร์ยาวมาเลยนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์เนาะจากฐานเกียร์หุ้มมายาวนะครับถึงพนักเท้าแขน นะครับ อ่ะ สตาร์ทดูพร้อมกันนะคอนโซลหน้านะครับ ลูกค้าส่วนมากเราก็จะเห็นเป็นร่องรอยขีดข่วนเนาะเพราะว่าก็จะ วางของวางสัมภาระกันนะครับ หรือว่าตัวเนี่ยฮะ นี่ยิ่งตัวนี้ตัวดีเลยเนาะเพราะว่า ของตัว ซี เอช อาร์ นะเขาเป็น อ่าเป็น metallic นะนะครับ เป็นดำเงานะครับอ่าลื่นๆนะถ้าวางของไม่รักษานะครับ มันขีดข่วนปั๊บมันลบไม่ได้เลยนะมันมันมันเก็บงานไม่ได้แน่นอนนะครับ ลูกค้านะ ที่ทับอ้อลืมไปนี่ที่สำคัญนะเขาเป็น มี paddle shift นะซ้ายขวานะครับ นี่ paddle shift นะอยู่ที่ใต้พวงมาลัยนะครับ อ่ะสตาร์ท ฟังเสียงพร้อมกันนะ เป็น push start อยู่ทางใกล้เครื่องเสียงนะครับ อ่านี่ชึ่งเดียวนะ อ่า ภายในนะครับนี่ฮะเป็นไงเครื่องเสียงนะ สวยงามนวลตานะครับ อ่าแอร์แบบออโต้นะครับเลื่อนปรับอุณหภูมิซ้ายขวาแยกกันนะครับ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงได้อะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะ นี่นะครับ ได้อะไรบ้างนะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth ได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ Phone Link ได้นะนะครับ ชุดเครื่องเสียงเนาะตัวฝั่งคนนั่งหน้านะครับ ดีไซน์นะช่องแอร์ดูล้ำไหมนะครับ มีสามช่องเลยนะ ส่วนมากเนี่ย เราจะบอกว่าเอ่อมันไม่ค่อยทั่วถึงเนาะนี่ฮะ อ่ะต่อมานะครับ นี่ฮะ กระจกมองหลังตัดแสง นี่ฮะลูกค้าเห็นเห็นเห็นแสงแฟลชผมไหม นะครับ ตัว กระจกมองหลังเนี่ย เช่นเดียวกันนะครับ ปกติถ้าเราขับแล้วมีรถใหญ่นะสิบล้อหรือรถที่สูงกว่าเนาะเขาเปิดไฟมาเนี่ย ตามมาเนี่ย ไฟมันจะแยงตาเรานะ ตัวนี้เนี่ยกระจกมองหลังเนี่ยเขาจะตัดแสงนะครับ จากสีส้มแสบตาเนี่ยจะให้เป็นสีนวลอย่างนี้นะครับ เนี่ยฮะไม่สะท้อนแล้วไม่ไม่แสบตาเราเนาะนะครับม่านบังแดดนะครับ มีไฟนะครับนี่นะนี่ไฟคู่หน้านะ นี่มีทั้ง ซ้ายและขวานะครับ ตัวตัวกระจกเนาะ มีไฟให้ทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ครับ ใครสนใจนะครับคันนี้เนาะอย่างที่แจ้งไป นี่อ่ะผมให้ดูนะ นี่ครับรถจดตรงปีนะครับ เป็นปีสิบเก้านะ เห็นไหมนะครับ เป็นรถ มือเดียวนะ ลูกค้ารถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับ ตัว book service นะ ลูกค้าเจ้าของเดิมเนี่ยนี่ฮะ book service นะ เข้าเช็คระยะที่ศูนย์ต่อเนื่องนะครับ ลูกค้า นะครับ ได้ไปเนี่ย ลูกค้าสามารถเช็คประวัติได้เลยนะนี่ นะครับ มีครบนะครับ ลูกค้าอ่ะคันนี้นะครับ ผมทวนให้เนาะนะครับเผื่อใครสนใจหาอยู่นะครับ คันนี้นะครับเป็น HRV นะครับ หนึ่งจุดแปด EL EL นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ปัจจุบันนะครับ หนึ่งแสนเก้าพันโลนะครับ นี่ฮะลำดับนะครับลำดับเจ้าของรถยนต์เนาะจากมือเดียวนะโอนมาเป็นเพชรยนต์แล้วนะครับรถอยู่ที่เพชรยนต์เล่มอยู่ที่เพชรยนต์แล้วนะครับนะอ่า แล้วก็นี่สนนราคาเปิดให้เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น บาทนะครับ รายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยกู้คนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะครับ แล้วก็ถ้ามีเครดิตนะครับ ลูกค้าได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับอดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ สี่ ปีนะ สูงสุดอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า เจ็ด ปีนะครับ แค่นั้นเองนะ ออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับ บริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศเนาะนะครับ ใครสนใจหานะครับ ทักมาคุยได้นะครับ รถสวยๆแบบนี้นะ สภาพแบบนี้นะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนหลังจากคลิปนี้ออกไปนะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะครับ เซลล์ดิ่ง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ เสื้อโปรไฟล์เป็นเสื้อสีน้ำเงินนะครับ ยังไงก็ทักมาคุยมาสอบถามได้นะครับ ใครหารถรุ่นไหนอะไรยังไงเนี่ย อย่าลืมทักมาหาผมก่อนนะ นี่เป็นสต็อกโกดังผมนะ ผมมีรถทุก segment นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กอีโคคาร์เก๋งกลางเก๋งใหญ่นะครับ รถกระบะแคปสี่ประตูแคปเตี้ย นะครับเอ่อตัวเตี้ยตัวสูงมีหมดนะครับนะเอ่อ รถ เอ็ม พี วี รถ เอส ยู วี นะครับดูฮะ มีค่อนข้างครบนะครับ ใครหารุ่นไหนใช้นะครับ ทักมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับ เราการันตีโครงสร้างทุกคันนะครับ ว่าเข้ามาที่เพชรยนต์เราเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมมาแน่นอน ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยกลับสีแน่นอนนะครับ ใครสนใจหารถอยู่เนี่ยทักมาหาผมได้นะครับ ย้ำเบอร์ให้อีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดตัวรถดีๆที่ผมจะนำเสนอมาลงช่องให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ